Kaboom! Yes, Rico. Kaboom.
ฮะโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES the J ครั้งหนึ่งครับและวันนี้ รู้ไหมผมไปทำอะไรมาครับ ปัดฝุ่นนะครับเพราะว่าคุณคิมใช้ระเบิดในห้องเนาะ <laughs> คงจะเป็นอย่างนั้นครับ <laughs> คุณก็รู้ใช้ระเบิดอะไรครับนิวเคลียร์ แต่ ไม่ทำอะไรบ้านของพวกเราหรอกเอ้ยไม่ทำอะไร <laughs> ผมก็ว่าอยู่ผมพูดอะไรของผมซึ่งการต่อสู้2-2นี้ก็เพิ่งเล่นมาสดๆเลยครับ และเดือดจริงๆนะครับ <laughs> ผมอัดคลิป2วันติดขณะผมไปโรงเรียนนั้นครับเนี่ย ก็ดีครับการบ้านก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้มีอยู่ครับแต่มาทำครบเนาะคุณก็รู้ห้ามทำงานค้างไว้ถ้าค้างไว้ก็ เตรียม เยอะครับเยอะจริงๆ
Okay.
เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลารับชมกันเลยครับ เป็นคนประเทศยูเครน2ประเทศมีธงด้วยครับซึ่งการต่อสู้นี้จะเดือดนะครับเนี่ยเดือดจริงๆ <laughs> 47 นาทีคุณก็รู้ทำไมถึงนาน แล้วผมจะ replay เอาครับไม่ห่วงครับผม replay ให้ไงล่ะ <laughs> ได้โปรดเน็ตจะโอเคขอบใจขอบคุณพระเจ้าที่ให้เน็ต ผมน่ะดี เลยทีเดียว ลุกจากเก้าอี้แป๊บหวังว่าผมไม่หลังปวดหลังนี่แหละเอาละ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นอะไรละเมื่อกี้เป็นแบบนี้นะครับแบบที่แบบตรงนี้สร้างอู่เรือหากันได้ <laughs> จริงๆครับ ก็เทคนิคเหมือนเดิมครับสร้างอันนี้เหมือนเดิมแบบขี้เกียจอธิบาย ก็เน้นเราจะ replay ไปสู่ฉากที่ต่อสู้นะครับ ทรัพยากร AC ก็เจอคนโหดอยู่นะครับอย่าดูถูก ขนาดต้นเกมนะครับยังเก็บเร็วขนาดนี้ แย่งได้สวยแบบงดงาม ก็ผมขึ้นชั้น2ให้เร็วที่สุดแล้วก็สร้างแต่ว่าสร้างไม่ได้ครับเพราะว่า ระยะการมองเห็นลักษณะมันถึงครับแต่ระยะนี่แหละไม่ถึง ชั้น2มีมันน่าจะเอาอู่เรือด้วยครับเพราะมันมีอันนี้ด้วยครับ โรงพาณิชย์จู่โจม ไว้ผมต้องรีบ่อยๆครับ เพราะว่ามันการต่อสู้มันนานมาก40กว่านาทีนะแต่ถ้า1 ชั่วโมงก็รีคูณ10ในแม่งเลยครับ นี่อะไรเอ่ยทหารราบก็ ไม่ค่อยก็เฉยๆ คุณคิมก็อัพเลือดลัดตะเวนอู้ไอ้สีฟ้ามีอู่เหลือแผะมีป้อมตอร์ปิโดอีก แล้วคุณคิมบอกว่าไงนะป้อมตอร์ปิโดมันเปาะเหรอ ดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย1 2อู้ แล้วยิง2นัดยังไม่แตกอีกโอ้พระเจ้าจะถึกไปไหน ส่วนมากมันต้อง1นัดแตกแล้วแต่นี่2นัดยังไม่แตกเยี่ยมไปเลย แล้วก็เก็บทรัพยากรกันทางน้ำซึ่งหลังจากที่ผมเห็นหลังจากที่คุณคิมเนี่ยสามารถตรวจจับว่ามันมีลานสนามอยู่ตรงนี้ ก็เลยผมก็บอกว่ามันจะน่าจะสร้างป้อมตอร์ปิโดประมาณตรงนี้ครับเลยก็ต้องรีบทำลายอันนั้นซะลานสนามมัน โอ้โหสีไอ้สีฟ้าไม่ค่อยโอ้โห ลดเลือด ลดรัวมากเลยครับ ดีกูด หลังจากนั้นผมก็เตือนคุณคิมว่า สายทางน้ำจริงๆครับเฮ้ย เรือพิฆาตเนาะคุณก็รู้เรือพิฆาตมันอันตรายแล้วก็ไม่น่าไว้วางใจ หลังจากที่ผมเห็นนั้นปุ๊บอย่าพึ่ง ผมก็เอา Alligator Reporting <laughs> ไม่ใช่ Kirov Reporting ครับ Alligator Reporting คุณรู้เป็นเรืออะไรครับเรือที่ต่อต้านเขาใช้กันก็คือเรือจระเข้ไงล่ะ ไม่ใช่เรือจระเข้ครับเรือจระเข้เป็นเรือลาดตระเวนครับ สีเขียวก็มาเอา hammer มาสอดแนมครับ hammer เดียว hammer เฮ้ยแตกปืนกลนี่แรงจริงๆ <laughs> ยังจะมาหาอะไรอีกก็ไม่รู้ ผมกิดโทรศัพท์ผมมากเลยครับบางทีจะมีข้อความอะไรก็ไม่รู้หาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้มาคุณคิมก็ได้สร้างเรือลาดตระเวนมาหลายลำแล้วก็วางทำการวางกับระเบิดตรงนี้ เพื่อทำให้ศัตรูหวาดระแวงเนาะ ซึ่งต่อไปก็นำเอารถลาดตระเวนไปสอดแนมสีเขียวซึ่ง ตามที่เราคาด หวังครับ ชั้น3แล้วก็เอ้ยชั้น2ชั้น3วะ น่าจะชั้น3ผมว่าน่าจะชั้น3เนี่ยชั้น3ชั้น3ชั้น3ครับชั้น3และเทคนิคของมันก็ใช้ รถทหารพ่นไฟบวกกับ hammer แต่บูเรือของมันยังชั้น1เลยก็ปลอดภัยไป โอ้โหนี่ตกลงรถของคุณคิมเนี่ยถึกไปไหนโอ้ยังไม่แตกอีก <laughs> ถึกไปไหน <laughs> เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับยิงขนาดนั้นยังไม่แตกนี่จะ โอ้เพราะว่าถึกละเพราะว่าโอ้ ใครที่หนึ่งกับคุณคิมเนี่ยต้องระวังยกเว้นค่าใครเวลสูงกว่าเขาก็ได้เปรียบอยู่แล้วนี่เกี่ยวกับการอัพและเทคนิคการเล่น โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าเรือลาดตระเวนของคุณคิมเนี่ยกลัวจะแตก โอ้โหกลัวจะแตกก้อนอีกนายนัดนะ2 4ป้องเรือ1กลายเป็น5โอเคโชคดีไป ผมสร้างอู่เรือ2อู่เรือแม่งเลย อลิเกตผมสร้างอู่เรือตั้ง2อู่เรือเลยนะครับเนี่ยเพราะอย่าไว้ใจสหพันธ์ครับ โอ้ชัดตามที่เราคาดเอาไว้ครับคาดไว้ไอ้สีเขียวเนี่ยมันเอา Hammer แล้วก็ตามพ่นไฟจริงๆซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคสายลัดซึ่งวิธีแก้ทางเขาก็คือ หอสไนกับหอปืนใหญ่ซึ่งถ้าเป็นหอสไนกับหอปืนใหญ่ครับทหารพ่นไฟมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็น Hammer ครับก็หอปืนใหญ่จัดการนะครับซึ่งให้สร้าง มันเอาหอมาครับซึ่งวิธีแก้ทางนั่นก็คือสร้างแต่แนวป้องกันอย่างเดียวครับ แล้วก็ทหารราบทหารราบไม่ได้ผลครับต้องเอาอย่างน้อยอาร์มาดิโลครับรถเจาะเกราะเนี่ยใช้ได้ดีอู้ เน้นจำนวนสินะเน้นจัดไปเน้นจำนวน อู้ ถอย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  ถอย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  อู้มันมีฮอครับผมก็ว่าอยู่ฮอมาจากไหน ส่วนนั้นมันอีกทีก็ปรากฏว่า อู้ เรือลาดตระเวนของผมปล่อยอู้เยอะอยู่เยอะอยู่มันจะทำลายนั่นไงครับบอกเลยช่วงยิงของมันไกลจริงๆครับ Hammer นี่ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับเอ้ยเดี๋ยวรอดได้ยังไงวะ <laughs> โอเคหลังจากนั้นผมก็ช่วยคุณคิมสร้างผมก็สร้างหอปืนใหญ่ด้วยครับซึ่ง วิธีการสร้างครับนั่นก็คืออย่าเอาแต่เวลผมแนะนำครับ อย่าสร้างแต่แนวหน้าอย่างเดียวครับอย่างเช่นครับถ้าเป็นสาย Hammer ครับให้สร้างหอปืนใหญ่ในฐานครับ หอปืนใหญ่ในฐานนี่แหละเป็นเทคนิคที่แบบช่วยให้คุณเนี่ยรอดจากเทคนิคสายลัดแบบเพราะว่าพวกสายลัดเนี่ยจะแบบพุ่งเข้าไปในฐานครับซึ่งพุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วการยิงของหอปืนใหญ่ของเราเนี่ยก็ยิงไม่ถึงครับแนะนำครับให้สร้างหอปืนใหญ่ในฐานแม่งเลยครับ แนะนำครับโอเคหลังจากนี้ผมว่าจะมี2แบบไอ้เป็นชั้นแรกไอ้เป็นชั้นไอ้เป็นแนวแรกไอ้เป็นแนว2ครับซึ่งถ้าเกิดมันบุกตรงนี้แล้วมันผ่านไปตรงนี้ก็เจอแนว2ตรงนี้ครับนี่คือเทคนิควิธีจัดการพวกสาย Hammer rush Hammer กับ ใช้ได้ทุก Hammer ครับไม่ว่าจะเป็น Hammer แบบบุกเรือแบบไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่ทีเดียว วู้2 4 6 8 9ลำหรือ จัดไปครับแต่ว่าผมเตรียมที่จะบุกแล้วครับผมเป็นหมวดลาดตระเวนครับการต่อสู้ครั้งนี้มีทางน้ำมีทางบกมีทางอากาศยังมาครับมาครบทุกส่วนของ ยุทธ ของกลยุทธ์การสงครามเลย ไอ้ผม boost ผิดครับจะ boost นี่ครับการต่อสู้ทางน้ำเริ่มต้นขึ้น อู้ นี่คือทำไมนี่คือสายทำไมสาพันเกียรติเรือจระเข้เหลือเกิน ยิงมันแรงจริงๆครับ อือหือ อือหือคุณก็มันก็ว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้อ๋อผมมีสองอูเรือไงล่ะอีกอย่างมันไม่สอดแนมไงล่ะนี่คือข้อเสียเปรียบของพวกที่ไม่สอดแนม อู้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 เรือจระเข้ดีอย่างนี้นี่เอง ทึกยิงแรงแต่ยิงช้า อือหืออือหือ อือหือโอ้โหมันยังไม่ทันได้ยิงเลยครับมันก็แตกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ผมบูสทองนะเนี่ย ปัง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 แตก ปัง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 แตกเอ้ยสีเขียวมาเฉยสีเขียวช่วยแต่ช่วยอะไรไม่ได้ครับ นี่เสียใจแต่อู้ ระหว่างการต่อสู้นี้เกิดขึ้นครับสีเขียวมันก็ทำการจะบุกครับแต่เสียใจด้วยพวกเรามีแนวป้องกันเรียบร้อยแล้ว โอ้แฮมเมอร์ สามพ่นไฟแล้วก็ซูชอีก3คันแล้วก็ไต้ฝุ่นด้วยมันรู้วิธีการอากาศได้ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเสียใจด้วยครับคุณคิมอัพของมาอัพอย่างนี้อีกอย่างผม boost ทองทำไมขนาดหอปืนอย่างผมยังยิงไม่ถึง โอ้โหโอ้โห อักเสบโอ้โห ผมเป็นอะไรของผมนี่ อักเสบครับสีเขียวนี่อักเสบ โอ้โหนี่ขนาดหอปืนของคุณคิมยังไม่แตกสักยังไม่แตกเลยนี่คือไปไหนเนี่ยถามจริง โอ้สีเขียวว่าอุ้ย ทำไมโหดอย่างนี้ ทำไมโหดอย่างนี้เสียงั้นแหละ เนี่ยผมบูททองทำไมอยู่ผมก็ว่า <laughs> ผมบูททองทำไม ถอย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 เอาถอยสิครับเราอะไรศัตรู เนี่ยครับผมบูทการโจมตีทางเรือต่อครับเพราะว่าต้องจัดการสีเขียวต่อไอ้สีฟ้าต่อครับอย่าต่อให้มัน สุดท้ายเรือจระเข้5ลำปะทะป้อมตอร์ปิโด1กับไอ้นะเรือพิฆาต1ลำดูสิใครชนะคุณก็รู้ผมอัพเรือจระเข้มา ดีนิดนึงนิดนึงเลยทีเดียว โอ้มันได้อัพไม่เนี่ยป้อมตอร์ปิโด แสงระเบิดได้ดีครับ เมียทำให้3,000เกียรติเรือจระเข้เหลือเกิน ทึกยิงแรงโอ้โหดูกลัวจะมันยิงแตกได้ครับ โอ้โหกลัวมันจะยิงเรือจระเข้แตกโอเคแตกแล้ว สวยแบบงดงามครับท่านผู้ชม เรือครับเรือพิฆาตหนึ่งลำไม่สามารถทำอะไรเรือจระเข้สีลำนี้ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มีร้องมั้งครับมันมีร้องแน่นอน ซูชโอ้ยโชคดีคุณคิมเนี่ยเอาฮอไว้บนนี้ผมบอกแล้วครับ สอดแนมเปิดแมปมันดีแล้วปรากฏว่าไอ้สีเขียวมันเอาซูชมาครับและไอ้สี เขียวมาชั้น4โอ้ my god ชั้น4ชั้น4เร็วมากๆปรากฏว่า สีเขียวเป็นตัว ที่เราต้องระวังมากที่สุดแต่สีฟ้าก็เดทไปแล้ว <laughs> อู้ช่วงยิงมันแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อีกอย่างครับน่าเสียดายคือว่าผมเนี่ยมัวแต่เน้นตรงนี้ไม่เน้นตรงนี้ผมลืมมองครับเป็นของผมนี่ นั่นไง นั่นไง แตกแล้วผมนะ แต่สุดท้ายผมเนี่ยแตก นะต่อดี จังหวะนี้ก็ชั้นนี้เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรมากๆเท่าไหร่หรอกก็เน้นการป้องกันนะ <laughs> โอเคแล้วก็สร้างอันนี้ต่อเลย แป๊บนะครับมีงานด่วน โอเคงานด่วนสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคชมต่อนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจระเข้ผมก็แตกไปซึ่งผมไปทางน้ำแล้วก็ผมได้ทำการเก็บไอ้สีฟ้าไปเลย <laughs> หลังจากนี้ก็ ทุกอย่างก็โอ้โหสีเขียวมาเริ่มจะสร้างซูทมารัวๆเลยครับจังหวะนี้ ไงดี ต่อไปผมก็ทำการจะขึ้นตามสนามตรงนี้ต่อแล้วก็สร้างแนวป้องกันนะครับ เอ้ยสีคุณคิมทำการวางกับระเบิดนะครับ ได้สีฟ้ามันเอาทหารพ่นไฟมาป่วนครับ โอ้โหทหารพ่นไฟเฮ้ยอู้อู้ อู้สวยแบบงดงาม อีกอย่างนี้มันบั๊กครับ บั๊กก็เปล่าโอเคไม่รู้ไม่แน่ใจและคุณคิมเอา G5 ไปสอดแนมปุ๊บและศัตรูมีรถสร้างเกาะด้วย อักเสบ มันเนี่ยอักเสบครับไม่ใช่พวกเราหรอก สีอู้อู้มันอัพหรือเปล่าถามจริง เฮ้ยถ้าแตกนี้ไปเถอะ <sighs> เรียบร้อย เสร็จครับมันแหละเสร็จ อู้ชั้นสี่เหมือนเดิม They are using shield มันใช้เกาะ ต่อไปผมทำการจะวางกับระเบิดตรงนี้ครับ ไม่ใช่ผมยังไม่สร้างอีกอย่างครับ ผมก็ทำการ สร้างเครื่องบินถึงระเบิด Albert Torch <laughs> เฮ้ย อย่าบอกนะว่าทำลายได้อีกนะถ้าทำลายได้อีกถือว่า เกือบไป และสีเขียวนะครับมันทำการจะเอาเครื่องบินด้วย เครื่องบินน่าจัดไป ผมชั้น4แล้วครับผมสามารถเอาเครื่องบินที่ระเบิดเอ้ยยังผมยังชั้น3อยู่แต่ผมลืมสังเกตเอ้ย เป็นอะไรกับผมในช่วงนี้ผมลืมสังเกตหลายอย่างเลย และแล้วปรากฏว่าเราก็ทำการ เห็นว่าไอ้นี่ไงครับลงอากาศยานชั้น2กลางสร้างเครื่องบินครับ ผมกำลังสร้างเครื่องบินที่ระเบิดเลยรออะไรครับอู้คุณคิมก็ไม่สังเกตครับเพราะมันมีรถเจาะเกาะอามามันมีรถผ่าพ่นไฟ ต่อไปสี ฟ้ามันก็ทำการสอดแนมด้วยใช้ฮอนครับซึ่งผมมีเรือจระเข้ดักมาตรงนี้แต่ดักไม่ได้ครับเพราะมันเร็วเนาะ เดี๋ยวก็ทำการบินปุ๊บโอ้สวยงดงาม บินไปนู่นอู้มีทอร์เรนต์ด้วย จัดไปครับมีถอยนั่นหรือจัดไป นี่นะครับจังหวะนี้เอาไงดี อู้ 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 ล้มไปซะ อู้ โอ้โห อักเสบ ไงจังหวะนี้ไงดีโอ้ตายโอ้ตายโอ้ตาย โอ้ตาย ไปแล้วครับ อีกแล้วงานก็ด่วนนิดนึง โอเคใช้เวลานานไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็รับชมกันต่อครับ จัดไปเลยครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ก็ <laughs> คุณก็รู้ผมได้สร้างอะไรแอลเบิร์ตคลอสก็ไม่ใช่ระเบิดไงล่ะ และโอ้โห เทคนิคของสหพันธ์ครับรถสร้างเกราะกับทอร์เรนกับซูชไงล่ะโอ้ยพวกสายแบบนี้ผมอย่างเกลียดเลยครับ ดูต่อครับรีเพย์ต่อ อู้ใต้ฝุ่นมาแล้วครับซึ่งหมายความว่าเราเจอปัญหาหนักครับเอ้ยและเรือจระเข้ผมก็ได้เจอฮอของศัตรูเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าบอกว่ามันรอดไปได้นั่นไงครับนั่นไงโอ้โหเยี่ยมไปเลย โอ้ตายเสียดายครับน่าเสียดายมาก รอดไปได้เฉย แต่สุดท้ายก็โดนสอยใช่ไหม โอเคน่าจะโดนสอยครับ อู้ ผมเลยครับ มี G6 2 ลำจัดไป อู้อู้อู้ โอ้โหลงไปแล้วครับศัตรูเอ้ยผมนี่แหละอู้และไอ้สีฟ้าครับมันเน้นฮอเมื่อมันจะเอาฮอไปตุ๋ยครับ นี่ฮอนะจัดไป โอ้ยอย่างฮอมันตรวจจับอะไรนะเฮลิคอปเตอร์ของคุณคิมได้เลยก็เรียบร้อย ผม มันคิดจะบุกทางนี้ใช่ไหมจัดไปครับ ผมได้ทำการเอาทหารราบไว้ในป่าแต่ก็ไม่ทันครับเจียวฮอจัดการไปก่อน สาพันเอ้ยสาพันเอ้ยเลยทีเดียว โอ้ยน่าเสียดายครับฮอมันตรวจจับทหารราบในป่าเก็บทหารราบผมไปหมดเลยครับ มีแต่ทหารราบคนนี้แหละที่อยู่รอดมาได้ก็ น่าจะมีเหรียญให้มันครับ <laughs> ฮอลำใหม่มาแล้วก็ฮอเนี่ยมันก็มีอีกลำหนึ่งครับเพราะว่ามันรู้ว่าตรงนี้มีฮอไว้สำหรับตัว มันคิดจะมาทางนี้ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมมีฮอต่อต้านอากาศยานนั่นครับมาจริงๆมาจริงๆอู้แต่มันเห็นเครื่องบินระเบิดคือมันเห็นเครื่องบินที่ระเบิดผมแล้วโอ้ไม่นะไม่นั่นอะไร <laughs> โอ้ตายมันก็ยิงแรง นี่ขนาดฮอนี่ขนาดมันยิงเครื่องบินระเบิดหนึ่งลำครับโอ้แรงไปหน่อย ตกตัวมันความเสียหายเกาะหนึ่งหรือเกาะสามเยอะกันแน่โอ้ตาย G6 งั้นหรือจัดไป น่าเสียดายครับเพราะว่าแนวป้องกันทางอากาศของพวกเรานี่เยอะแล้วโอ้โห หลังนี้พวกเราได้และคุณคิมสั่งให้ผมไปทิ้งระเบิดใส่ ซุมประชาการสีเขียวเพราะมันกำลังขึ้นชั้น5อยู่ครับ คุณก็รับชมกันเลยครับโอ้ ดูสิครับเครื่องบินระเบิดเขาบัฟเครื่องบินระเบิดมาแล้วครับดูสิโอ้มีสีดำแล้วจัดไป และดูมันทิ้งครับดูผมทิ้งครับ ดู ชุดแรกไม่แตกใช่ไหม ชุดต่อไป ชุดต่อไป แตกฮ่าฮ่าฮ่าแตกไปซะ โอ้ไม่นะสุดท้ายเครื่องบินที่ระเบิดผมก็เจอ G6 สอย เอ้ย <laughs> ถ้าดูสี ฟ้าครับเหลือแค่เนี้ยสงสัยมันขี้เกียจใช้บูสครับ <laughs> รอดไหมรอดไหมโอ้โหมันก็ยิงรัวเกินนั่นไงล่วงไปครับแต่ก็ถึกนั้นรอดมาได้แค่ลำเดียวครับ น่าเสียดายไม่เสียดายหรอกเพราะว่าผม ผลิตได้เร็วนิดหนึ่งนิดหนึ่งเลยทีเดียว บูส รูคูณ10ไปต่อเลยครับ ช่วงเวลานี้จะคงเป็นเวลานานนะครับต่อไปคุณคิมก็จะทำการเอาฮอไว้ตรงนี้ต่อนะครับ ก็ดีไป ส่วนสีเขียวก็เรากำลังหวาดระแวงว่ามันจะบุกทางไหนซึ่งการบุกของมันก็ถือว่ายากเลยครับดูนะเพราะกับพวกเราซะก่อน <laughs> อากาศก็ไม่รอดพื้นดินจะเป็นไงและคุณคิมก็ <laughs> จัดนิวเคลียร์สักดอกให้มันกันแล้วกัน เลยทีเดียว โอ้ แล้วผมได้ทำการไปวางกับระเบิดมันครับโอ้โห จัดชุดนี้เอาให้เยอะเลยครับแล้วก็สี เขียวเนี่ยมันบูสประเภทไหนวะครับดูสิครับดูสิครับชั้น4โอ้ my god นี่ก็เร็วเกิน สีเขียวเนี่ยเป็นตัว จะว่าไงดีครับเป็นตัวอันตรายสุดๆเลยครับ ผมได้ทำการไปทิ้งระเบิดจัดการสีฟ้าแต่ว่าจัดการไม่ได้ครับ ก็จัดการไปได้บางส่วนครับแต่ว่า ยังไม่แรงพอเนาะ และG6ก็มาพยายามจะมาหลอยก็เป็นที่ระเบิดผมต่ออีกแต่ว่ามันว่ามันฮ่าฮ่าผมมีเรือจระเข้อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้ครับเป็นเสมือนป้อมลอยน้ำครับป้อมเป็นเสมือนป้อมปราการลอยน้ำครับเพราะมันมีป้องกันทางน้ำทางบกแล้วก็ จะโดดต่อต้านอากาศยาน เอาบัฟมาต่างหากก็คงจะกลัวน่าดู นี่เลยครับเรียบร้อยคุณคิมทำการสร้างนิวเคลียร์ต่อครับก็ปลอดภัยไปจัดไปครับท่านผู้ชม และก็จัดมันสักหนึ่งดอกครับตู้มันเลยครับโอ้โหตอนนั้นผมบอกให้คุณคิมเอานิวเคลียร์เลยแล้วก็สีเขียวก็มาทำลาย ตัวปล่อยนิวเคลียร์แต่น่าเสียดายก็คือว่ามันถูกปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เสียใจด้วย อู้มันก็ เสียใจด้วยครับคุณสีเขียว แล้วก็มันมาตรงที่ว่ามันมาตรงที่แบบเครื่องบินมันไป ลงจอดพอดีครับเอ้ยมาตรงที่ นิวเคลียร์ลงพอดีเลยครับ ดูเลยครับ ตูมอู้ นิวเคลียร์ของคุณคิมยังเวลหนึ่งอยู่เลยครับก็ไม่ค่อยแรง อะไรอีกเนี่ยโอ้ผมไม่ค่อยชอบอุ้ย ที่ผมมันก็จะมาแต่ว่าน่าเสียดายการป้องกันทางกับพวกเราปลอดภัยไว้อยู่ แล้วก็ ฟังแล้วก็คุณคิมบอกให้ผมจัดการศูนย์บัญชาการมันครับมันชั้น4ซึ่งป่านี้ครับมันคง โอ้โหชั้น5แล้วต่างหากอย่างเร็วมากๆ เร็วจริงๆครับ อีกชุดหนึ่งคงจะแตกครับอีกชุดหนึ่งคงจะแตกน่าเสียดาย น่าเสียดายครับอีกชุดหนึ่งเกือบแตกเกือบแตก เอ้ยก็เป็นอย่างนี้นะครับตาพันเนาะบูสทอก็ดีโอ้โห ไอ้ฝุ่นมันก็ยิงรัวเกินแต่ก็ยิงเครื่องบินที่ระเบิดผมเข้านิดนึง แล้วก็ผมทำการบูสต์การเติมน้ำมันครับคุณก็รู้เครื่องบินที่ระเบิดช่วงนี้เนี่ยมันก็ nerf ตรงที่ว่าต้องเติมน้ำมัน มันเติมน้ำมันช้าครับน้ำมันหมดเร็วอีกต่างหากโอ้น่าเสียดาย คุณคิมก็ทำการสร้างนิวเคลียร์อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยสีเขียวมันก็ยังไม่ยอมครับ หลังจากนี้พวกเราไปสอดนำปุ๊บเหมือนเห็นมันการแยกกองกำลังมาตรงนี้แต่พวกเราไม่ค่อยหวาดกลัวแล้วครับเพราะว่าเราทำการวางกับระเบิดแล้วก็ซึ่งตัดกำลังของศัตรูไปได้ดีครับ อือหือ อือหือ จัดไปครับ จัดไปครับ คุณคิมบอกให้สั่งให้ผมจัดการมันครับไม่ใช่คุณคิมเนี่ยบอกว่าไอ้สีเขียวมันจะเอาเครื่องบินเทอร์เบิร์ดครับซึ่ง ใครจะปล่อยให้มันเอาล่ะ โอ้แต่ว่าน่าเสียดายครับผมแค่ boost แดงครับถ้าผม boost ทองนี่คงแตกไปนานแล้ว <laughs> เอาจริงดิ แต่ก็หยุดการผลิตของมันครับหรือเปล่าวะเอ้ยนี่ไงครับมันหยุดการผลิตของมันเพราะคิดว่าผมจะทำลายแต่ที่ไหนผมไม่ทำลายนะผมทำการผลิตต่อสินะ เครื่องบินเทอร์เบิร์ดผมแตกร่วงไปหนึ่งลำแต่ไม่ต้องห่วงครับอีกชุดหนึ่งยังมีครับ ตูมอู้แตกหมด <laughs> สีเขียวมีร้อนเอ้ยสีเขียวมีหัวร้อน จัดไปครับ ต่อไปหลังจากนี้ผมก็ทำการสร้างเครื่องบินเทอร์เบิร์ดต่อเลยครับอย่ามัวแต่รอช้าฮ่าฮ่า แล้วมันว่ามันกำลังรวบรวมกองกำลังของทหารของมันครับ ซึ่งคุณคิมก็ทำการสร้างนิวเคลียร์ไปอีกรอบหนึ่งครับ จัดไปครับ นิวเคลียร์ปล่อยเลยตุ้มมันเลยครับ <laughs> ใช่แล้วคุณคิม ตุ้มมันเลย ตุ้มจริงๆ <laughs> แตก ไม่แตกหมด รอบนี้แหละ ชัวร์เลย รอบนี้แหละชัวร์แน่นอนครับ ผมจะโจมตี2แบบครับ1โจมตีศูนย์บัญชาการมัน2โจมตีหน่วยทหารมัน รอบนี้แตกครับอีกอย่างครับมันก็คิดว่าผมจะเอาแบบโจมตีแต่ศูนย์บัญชาการมันครับแต่ไม่ใช่ ผมทิ้งใส่หน่วยทหารมันด้วยโอ้ชอบเอฟเฟกต์นี้เหลือเกินครับ เขาทำเอฟเฟกต์ได้ดีมากเลยครับ ชอบเลยครับจังหวะนี้ซาพันมีร้องครับขนาดผมบุนี่ผมบูทองด้วยอักเสบไปใหญ่ อู้สร้างเกาะแตกซูดก็เหลือแค่นี้ก็โชคดีไป ซูดเหลือเลือดน้อยจริงๆครับ น้อยจริงๆ จังหวะนี้ก็ฮ่าฮ่าสีเขียวก็ศูนย์บัญชาการมันหายเป็นที่เรียบร้อยและสีฟ้าก็เดทไปแล้ว <laughs> อย่างก็ชิวๆครับต่อไปคุณคิมก็ทำการส่ง G5 ไปเก็บสีฟ้าต่อครับส่วนไอ้สีเขียวก็ยังไม่ยอมครับ เออนี่คือที่มาของคำเอ้ยมันจะเบิด ต่อไปไอ้สีเขียวกวนดีนะใช่ไหมครับมาขึ้นมิเทเบิดไปทิ้งใส่สนามบินผมเฉย นั่นไงชุดหนึ่งไม่แตกก็ยังดีเฮ้ย นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงครับท่านผู้ชม น่าเสียดายมันต้องร่วงหมดครับจังหวะนี้เรียบร้อยร่วงหมดเลยครับเพราะว่าแนวป้องกันของพวกเราเนี่ยเยอะจริงๆ คือมิเทเบิดผมก็พวกของผมก็เรียบร้อยบินหนีไปครับเพราะว่า น่าเสียดายครับน่าเสียดายจริงๆ ต่อไปผมก็ทำการแก้แค้นครับทิ้งใส่มันคืนแต่น่าเสียดายเนี่ย มันมี2สนามบินใช่ไหมจัดไป ต่อไปพวกเราได้เห็นว่าสีเขียวมันย้ายกองกำลังมาจุดนี้อีกแล้วซึ่งมันก็ชอบย้ายไปย้ายมามันก็แบบไม่ยอมบุกสักทีมันก็รู้แนวป้องกันพวกเราเยอะเนาะ ต่อไปผมทำการสร้างเครื่องบินระเบิดกลับมาคืนต่อนะครับ ต่อไป G5 ก็ชิวๆครับ G5 ชิวๆชิวๆครับ G5 ก็ชิวๆไปซะ ว่าก็สีฟ้าเหมือนมันได้ยอมแพ้หรือยังวะผมไม่แน่ใจ คุณคิดก็จัดให้มันสักดอกครับ เราจัดให้มันตั้ง3ดอกมันก็ไม่ยอมแพ้อีก โอ้ my god นี่มันคนจะว่าไงครับนี่มันคนประเภทไหนวะเนี่ยโอ้ my <laughs> คนยอมแพ้ยากจริงๆอีกนัดหนึ่งมันก็ยังไม่ยอมแพ้ โอ้ผมก็ซ้ำเติมมันครับเอาซ้ำเติมมันแม่งเลยเอาเครื่องบินไปทิ้งใส่มันต่อเลย มันจะขึ้นชั้น3แต่ขึ้นไม่ทัน เฮ้ยสีเขียวมันก็เริ่มจะแยกกองกำลังของมันมาแล้วครับ ซึ่ง ฮ่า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 ผมได้วางกับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้สีเขียวว่าไง เอื้อเอื้ออู้ อื้อ อู้อู้ อื้อ อื้อฮู้ <laughs> สีเขียวกลัว สีเขียวกลัวขนาดมีรถสร้างก่อนนะครับสีเขียวกลัวเลย อือหือ แตก สีเขียวจังหวะนี้สีเขียวมันระแวงครับว่ากับระเบิดมีตรงไหนบ้าง จะไม่เป็นไงครับจังหวะนี้มาแล้วครับสีเขียว อู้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 อุ้ย เคยดีของต่อต้านครับกับระเบิดไว้ใจในคุณภาพก็เหมือนถ้าอัพมาดีนะ ก็ถึงนะ โอ้โหไม่ก็หอปืนอย่างผมแตก โอ้โหโอ้โห แตกสวยงดงามซึ่งตอนนั้นก็ให้รถเจาะอีกอย่างครับหลังจากนี้ก่อนที่มันจะยอมแพ้ครับ มันได้ทำลายอาคารไปหมดแต่ว่ามันจะโจมตีเป็นครั้งสุดท้ายมันก็เลยจัดให้หนักๆแต่น่าเสียดายยังไม่ทันถึงฐานตรงนี้แต่ทำลายหอปืนใหญ่ผมไปหนึ่งหอก็โดนกับระเบิดผมบึ้มบึ้มบึ้มแตกสวยสวย <laughs> รถ Armadillo in action จริงๆเรียบร้อย Armadillo เป็นตัวเก็บของมันครับ เรียบร้อย GG ครับ GG easy จริงๆเรียบร้อยครับชนะแต่กำลังของสีเขียวเพราะว่าผมปิดฉากด้วยเครื่องพิเทเบิร์ดแต่ก็ไม่ทันครับและฐานแล้วก็ใหญ่มากๆด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ครับโอ้ย พูดไปรีไวจบไปก็พอนะครับขี้เกียจพูดอีกอย่างนี้มันค่ำๆแล้วก็กลัวรบกวนคนอื่นงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเจอกัน เย้